สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวจัดให้ซักห้าแจ่มทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสีสันยามค่ำคืนค่ะ นั่นก็คือเรื่องของตลาดกลางคืนที่เจ๋งที่สุดในโลกค่ะ เพราะตลาดเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่แหล่งช้อปปิ้งหรือหาของกินเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม วิถีชีวิต และความมีชีวิตชีวาของผู้คนในแต่ละท้องถิ่นค่ะ วันนี้เราเลยคัดมาให้แล้วกับ ห้า อันดับตลาดกลางคืนที่เจ๋งที่สุดในโลก ที่จะทำให้คุณได้สัมผัสบรรยากาศที่ไม่เหมือนใครค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับ ห้า กับตลาดกลางคืนที่มีสไตล์สุดเท่ในบ้านเราค่ะ นั่นก็คือตลาดกลางคืนรถไฟค่ะ ตลาดนี้โดดเด่นด้วยบรรยากาศแบบวินเทจและย้อนยุคที่มีการนำของเก่า ของสะสม และรถโบราณมาจัดแสดงค่ะ ตลาดรถไฟไม่ได้มีแค่ของวินเทจให้เลือกซื้อเท่านั้น แต่ยังมีโซนร้านอาหารและบาร์ที่หลากหลาย ซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่น และนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบบรรยากาศชิลๆค่ะ เสน่ห์ของตลาดกลางคืนรถไฟไม่ได้อยู่ที่ตัวสินค้าเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ยังอยู่ที่การตกแต่งร้านที่สร้างสรรค์และไม่เหมือนใคร ทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตค่ะ ตลาดแห่งนี้ยังเป็นศูนย์รวมของศิลปินอิสระ และผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่ต้องการนำเสนอไอเดีย และสินค้าที่มีเอกลักษณ์ทำให้ตลาดรถไฟเป็นมากกว่าแค่สถานที่ช้อปปิ้ง แต่เป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ในประเทศไทยค่ะ การมาที่นี่จึงเป็นเหมือนการเดินทางย้อนเวลา และสัมผัสกับเสน่ห์ที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยสีสันของยุคเก่าค่ะ มาต่อกันที่อันดับ สี่ กับย่านการค้าที่มีชีวิตชีวาที่สุดในญี่ปุ่นค่ะ นั่นก็คือโดทงบุรีในเมืองโอซากาค่ะ แม้ว่าจะไม่ใช่ตลาดกลางคืนอย่างเป็นทางการ แต่โดทงบุรีก็เป็นแหล่งรวมของร้านอาหาร และแหล่งบันเทิงที่เปิดตลอดทั้งคืนค่ะ ย่านนี้โดดเด่นด้วยป้ายไฟขนาดใหญ่ และแสงไฟนีออนที่สะท้อนลงบนผิวน้ำของคลองโดทงบุรี ซึ่งสร้างบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจค่ะ บรรยากาศของโดทงโบรีจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในยามค่ำคืนค่ะ เมื่อแสงไฟจากป้ายต่างๆ เริ่มสว่างขึ้น ถนนก็จะเต็มไปด้วยผู้คนที่มาหาของอร่อยๆทานค่ะ ที่นี่มีร้านอาหารและร้านขายของกินเล่นมากมาย ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมการกินของชาวโอซากะได้อย่างชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาโกยากิ โอโคโนมิยากิ หรือราเมงก็มีให้เลือกมากมายค่ะ การมาเดินเล่นที่โดทงโบรีในตอนกลางคืน จึงเป็นประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยพลังงาน ความคึกคัก และความอร่อยที่หาไม่ได้จากที่ไหนในโลกค่ะ อันดับ สาม เราขอแนะนำตลาดกลางคืนในตำนานที่สะท้อนถึงเสน่ห์ของฮ่องกงค่ะ นั่นก็คือตลาดกลางคืน Temple Street ค่ะ ตลาดนี้ตั้งอยู่ในย่านจอร์แดน และเปิดขายมาเป็นเวลานานแล้วค่ะ ตลาด Temple Street ขึ้นชื่อเรื่องความหลากหลายของสินค้าที่นำมาขาย ตั้งแต่เสื้อผ้า ของที่ระลึก ของเล่น ไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ นอกจากนี้ตลาดยังเป็นที่รู้จักจากร้านอาหารข้างทางที่ขายอาหารทะเลและอาหารจีนในราคาที่เข้าถึงค่ะ เอกลักษณ์ที่ทำให้ตลาด Temple Street แตกต่างจากตลาดอื่น ๆ คือบรรยากาศที่ผสมผสานระหว่างความวุ่นวายของชีวิตในเมือง กับการแสดงออกทางวัฒนธรรมค่ะ นอกจากร้านค้าต่างๆ แล้ว ตลาดยังมีคนมาตั้งโต๊ะดูดวง และนักร้องที่มาขับกล่อมเพลงให้ฟังอีกด้วยค่ะ บรรยากาศของที่นี่จึงเต็มไปด้วยเรื่องราวและชีวิตชีวา ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในภาพยนตร์ฮ่องกงยุคเก่าๆ ค่ะ การมาที่ Temple Street จึงไม่ใช่แค่การช้อปปิ้ง แต่เป็นการเดินทางเพื่อสัมผัสกับจิตวิญญาณที่แท้จริงของฮ่องกงในยามค่ำคืนค่ะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายกับตลาดกลางคืนที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ นั่นก็คือเจมาเอลฟนาที่เมืองมาราเกช ประเทศโมร็อกโกค่ะ จัตุรัสแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก และจะเปลี่ยนตัวเองเป็นตลาดกลางคืนขนาดใหญ่ทุกๆเย็นค่ะ เจมาเอลฟนาไม่ได้เป็นเพียงแค่ตลาด แต่เป็นแหล่งรวมตัวของนักแสดงข้างถนน นักเล่าเรื่อง หมองู และนักดนตรีที่จะมาสร้างความบันเทิงให้กับผู้คนที่มาเยี่ยมชมค่ะ สิ่งที่ทำให้เจมาเอลฟนาเป็นตลาดกลางคืนที่น่าทึ่งที่สุด คือความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่มารวมตัวกันค่ะ เมื่อดวงอาทิตย์ตกดิน จัตุรัสแห่งนี้จะเต็มไปด้วยแผงขายอาหาร และกลุ่มผู้คนที่มีความสนใจในเรื่องราวต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูการแสดงของนักเล่าเรื่อง การฟังดนตรีพื้นบ้าน หรือการซื้อของฝากจากพ่อค้าท้องถิ่น การมาที่นี่จึงเป็นประสบการณ์ที่ต้องใช้ทั้งสายตาและประสาทสัมผัสในการรับรู้ค่ะ เจมาเอลฟนาเป็นแหล่งรวมของมนุษย์ และวัฒนธรรมที่ยังคงมีชีวิตชีวา และสะท้อนถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของโมร็อกโกได้อย่างชัดเจนค่ะ และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งที่เรายกให้เป็นที่สุดของตลาดกลางคืนที่เจ๋งที่สุดในโลกค่ะ นั่นก็คือตลาดกลางคืนซื่อหลินในกรุงไทเปไต้หวันค่ะ ตลาดนี้เป็นตลาดกลางคืนที่ใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดในไต้หวันค่ะ มันเป็นสวรรค์ของนักชิมและนักช้อปปิ้งที่ต้องการสัมผัสกับวัฒนธรรมตลาดกลางคืนแบบไต้หวันอย่างแท้จริงค่ะ ตลาดซื่อหลินมีทุกอย่างให้เลือกสรร ตั้งแต่อาหารท้องถิ่นที่อร่อยที่สุด ไปจนถึงเสื้อผ้าและของใช้ต่างๆ ในราคาที่เข้าถึงได้ค่ะ ความสำคัญของตลาดกลางคืนซื่อหลินไม่ได้อยู่ที่ขนาดของมันเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ยังอยู่ที่การเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมตลาดกลางคืนของไต้หวันด้วยค่ะ ตลาดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมของอาหารข้างทางที่มีความหลากหลายและอร่อยที่สุดในประเทศ ซึ่งดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นให้มาลิ้มลองอาหารที่มีชื่อเสียง อย่างไก่ทอดชิ้นโตและเต้าหู้เหม็นค่ะ การที่มันตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนและมหาวิทยาลัยหลายแห่ง ก็ทำให้ตลาดนี้เต็มไปด้วยพลังงานที่คึกคักและมีชีวิตชีวาค่ะ ตลาดซื่อหลินจึงเป็นมากกว่าแค่สถานที่สำหรับช้อปปิ้งและทานอาหาร แต่มันเป็นประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของวัฒนธรรมค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ ห้า อันดับตลาดกลางคืนที่เจ๋งที่สุดในโลก ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะทำให้เพื่อนๆ ได้เห็นถึงความหลากหลาย และเสน่ห์ของตลาดกลางคืนในแต่ละที่ และอยากออกเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองกันมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ